มาที่ข่าวนี้นะคะ มีเรื่องทำให้พระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชคิดหนักค่ะ เมื่อต้องเซอร์ไพรส์วันเกิดสาวคนพิเศษอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคิดหนักไม่น้อยค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้กับปุ๊กลุกฝนทิพย์เป็นอะไรดี เพราะอีกเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดของฝ่ายหญิงแล้วนะคะ ซึ่งหนุ่มไมค์ก็บอกค่ะว่าถ้าหากคิดไม่ออกเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวนั่นแหละ ส่วนที่เห็นว่าชวนปุ๊กลุกกลับมาร่วมทำงานเบื้องหลังด้วยกันนั้น เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าหากจะมีงานเบื้องหลังชิ้นแรกเนี่ยก็อยากให้อีกฝ่ายมีส่วนร่วมด้วยค่ะ
มันเป็นวันที่แบบพิเศษทุกๆปีแล้ว เราก็มีความแบบอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาประทับใจนะแต่บางครั้งเราเป็นผู้ชายเราคิดไม่ออก เออมันดอกกุหลาบอะไรมันวาเลนไทน์กดดันทุกซีซั่นเลย ถ้าไม่มีของขวัญก็ต้องเป็นเพราะงานครับ เออคิดไม่ออกก็ใช้เงิน อย่างเงี้ยปัญหา จริงๆก็มีนัดกันแล้ว มี คนที่เรารักมารวมตัวกันมีผู้ใหญ่ก็มานั่งทานข้องทานข้าวกันธรรมดาร้องเพลงกันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย